กลับมาอีกครั้งกับ Stumble Guys ใน part ที่ 4 นะครับ ก็เรียกชื่อไม่ค่อยถูกอีกแล้วเหมือนเดิมนะ Stumble Guys
ใช่ใช่
<laughs> วันนี้เราจะขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เพิ่งเปิดมาได้นะ ตัวนี้ชื่อว่า Meme Rowan
ไม่ใช่หนูเป็นคนเปิดหนูเป็นคน
ใช่ลิชาเป็นคนเปิดค่ะ ไป
หนูก็เป็นคนเปิดนะแต่หนูก็ได้
อันอื่นเนาะได้เลย ก็เนี่ย อันนี้คือเรา แบบว่าไงอ่ะ เราเล่นมาสักพักแล้วเนาะแล้วเราก็มีภารกิจที่จะต้องติด1 ใน 3อีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่
ไปร่วมลุ้นกันนะ ด่านแรกก็คือ
เล่น
ด่านแรกคืออะไร ทาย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  ทายอุ๊ย
ขอนไม้
ขอนไม้เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ไปเลย โอ้ เพลงอะไรไม่รู้จัก โอ้โห อะไรนะโอ้ยดำดำผุดดำโคลนดำผุดดำโคลนครับ จังหวะนี้ เฮ้ย หินมา ขึ้นหินเดี๋ยวมาหินมาแป๊บเดียว ไป ด่านนี้เราต้องการผู้รอดชีวิตแค่ 12 คนเท่านั้น และนี่ก็คือ การรอดชีวิตของเราเนาะปีนขึ้นไป ขอนไม้ ไปเลย เอ้าอันนี้เขามาไอ้มันสไลด์ทำไมแล้วนั่น ลุกขึ้นมาไอ้หนู ไปทันสไลด์ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห แล้วยังไงล่ะทีนี้ โอ้ย โอ้ มากอด ไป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 โอ้โห เล่นเก่งกันเหลือเกิน โอ้ ไม่รอเราเลย คนพวกนี้ ไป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  โอ้ดำผุดดำว่ายดำโคนะครับ ฮับปิ้ว ฮับปิ้ว ฮับปิ้วโอ้ เราเข้ารอบแน่นอน คนที่ 10จ้จี้ไปคนสุดท้ายเข้ามา ถึง คุณลูกเจี๊ยบไม่เข้ารอบ เสียใจด้วยนะ
เห็นคุณลูกเจี๊ยบ
ตกไปแล้ว 12 คน ปิ้ว เย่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 
เหลือ12คนก็เท่าพอดี
Jungle Roll เมื่อกี้ด่านชื่อว่า Jungle Roll นะ ไม่ใช่ด่านขอนไม้อะไรนั่น
ด่านขอนไม้
<laughs> และด่านต่อไปก็คือ
มิสเตอร์บี
Mr. Beast Disco Drop นะครับ มา เติร์ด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 โอ้ไม่ต้องขยับเลยเติร์ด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 อุ้ย เติร์ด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  โอ้ดีดีดีมาก โอ้ต่อไป ไม่ใช่เราเติร์ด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  เติร์ดเติร์ด ไปเลยไม่มีเลยไม่ใช่อ้าวอันนี้เราแล้วอ้าวไม่มีใครตกเลยโอ้โห ทุกคนดวงดีกันชะมัดโอ้โหเย้ นั่นตกลงไปแล้ว รอบสิ้นสุดลงแล้ว เหลือ6คนสุดท้าย ขอร้องละด่านต่อไปไม่ใช่รังผึ้งเถอะนะ
น่าจะเป็นรังผึ้งแน่เลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยรังผึ้งไม่เอาเลยนะ ขอร้องเอาอย่างอื่น
มันมีไอ้รังผึ้งกับไอ้นั้นที่เหมือนกัน
อ้าว ด่านนี้งั้นเหรอ Super Slide มาเลย ใครจะได้ที่หนึ่งกับด่านนี้ล่ะ
ง่ายมาก ไปอะ
มาเลย แล้วเราจะไม่ให้พลาดเลยทีเดียว โอ้โห เฮ้ย ลูกเจี๊ยบ เฮ้ย ไอ้ลูกเจี๊ยบนี่ ดึงไปเลย จู้ ไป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  เราจะไม่ให้พลาดเลยทีเดียว
ไปเลยเริ่มหล่นแล้ว
วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้
บ้า
ก็ต้องพลาดบ้างแหละ ใช่ เออ เออ อู้อู้ อู้ ฮู้ เฮ้ย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เออ เออ ดีดีดี โอ้ย เออ เออ แล้วไม่ใช่ใคร อ้าว โอ้โห กดพลาดอ่ะ ป้าผิดเอง ลูกเจี๊ยบได้เลยป้ากดพลาดอ่ะป้าไปกดเบิ้ลนะ อดได้แชมป์เลยอ่ะ
ว้าว
เสียใจได้ไหม
ไม่ได้
เราต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
เราต้องเริ่มใหม่ต่อสู้
โอเคเนี่ย เห็นไหม
เราต้องลักพาตัวลิยาก่อน
ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ยังร้องไห้เหมือนเราเลยนะ โอเคครับ เอาไว้เจอกันใน ตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับดูเหมือนเดิม บ๊ายบาย